สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ เรามาพบกันที่นี่เป็นประจำทุกวัน ในช่วงเวลาของการพูดคุยเรื่องราว จิตวิญญาณ เราเน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติ ตามคำแนะนำของหลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยมีแม่แบบขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วางเอาไว้ การปฏิบัติตามแนวการปฏิบัติแต่ละครูบาอาจารย์นั้นนะครับ ก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เพียงแต่ ครูบาอาจารย์ท่านมาแนะนำในส่วนที่ ท่านได้ผ่านมาแล้ว ว่าครูบาอาจารย์ท่านใดผ่านเส้นทางใดมาก็จะบอกในเส้นทางนั้นๆ ผ่านมา10เส้นทาง40เส้นทางก็จะแนะนำแต่ละเส้นทางให้เราได้ทำความเข้าใจในแต่ละเส้นทางนั้นมุ่งหน้าไปไหน แต่ละเส้นทางนั้นไปทางใดบ้าง จะพบเจออะไรบ้าง เมื่อเรามีความเข้าใจในเบื้องต้นแบบนี้แล้ว มันก็จะนำเราไปสู่การปฏิบัติ แล้วเราสามารถที่จะวางอารมณ์ใจให้ ถูกต้องได้ ถ้าเราไม่เข้าใจตั้งแต่ต้นเราก็ไม่สามารถจะปฏิบัติไปใน หนทางที่ถูกต้องได้ การปฏิบัติตามพุทธประสงค์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พุทธประสงค์ต้องการก็คือให้จิตของเราบรรลุเข้าสู่มรรคผลนิพพาน การจะบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นจะต้องนำพาสภาวะจิตของเรายกระดับ ขั้นแรกขั้นต้นเลยก็คือการยกระดับจิตใจให้มีสภาวะทางอารมณ์ใจ ในอารมณ์พระอริยเจ้าในขั้นเบื้องต้นก็คือการเป็นพระโสดาบันตั้งแต่ขั้นสัตตคัตตุง พระโสดาบันขั้นโกลังโกละ พระโสดาบันขั้นเอกวิชี แล้วก็ มีความละเอียดประณีตขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง พระสกิทาคามีมรรค พระสกิทาคามีผล นะครับ ก็ไล่กันไปตามลำดับ อนาคามีมรรค พระอนาคามีผล อรหัตตมรรค อรหัตตผล ก็ขยับขึ้นไป การขยับขึ้นไปนั้นไม่ใช่เราไปท่องใช้สัญญาความจำไปท่องมาได้ แต่เรานำสภาวะจิตจากการฝึกปฏิบัติในหลากหลายทั้งหมดเนี่ย เราปฏิบัติแล้วกำลังใจเรามันเข้าถึง อย่างเช่นการตัดสังโยชน์อารมณ์ของพระโสดาบันก็ตัดสังโยชน์3อย่าง ตัดสังโยชน์3อย่างมีใจปรารถนาพระนิพพาน แล้วการตัดสังโยชน์แต่ละอย่างนั้นเราต้องทำความเข้าใจในสังโยชน์แต่ละอย่างด้วย เช่นสักกายทิฏฐิ เราจะไปเข้าใจว่าการตัดร่างกายทิ้งในอารมณ์ของพระโสดาบันนั้นไม่ได้ตัดร่างทิ้งเพียงแค่ มีความรู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วต้องตาย นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ที่ปฏิบัติกันไม่ได้ ปฏิบัติกันยาก เพราะว่ามีความเข้าใจผิดพลาดไปจากความเป็นจริงกันมาก เพราะว่าท่านได้รับการแนะนำสั่งสอนมาแบบนั้น ท่านก็จำแบบนั้นมาทำให้รู้สึกว่ายาก ไม่สามารถปฏิบัติได้ บางท่านก็ไม่เอาแล้ว รู้สึกว่า มันสับสนไปหมด เพราะนำทุกสิ่งทุกอย่าง10อาจารย์บอกมาเอาทั้ง10อาจารย์ แล้วก็แต่ละอาจารย์นั้น ภูมิธรรมภูมิความรู้ประสบการณ์เส้นทางก็ผ่านมาไม่เหมือนกัน แต่ละอาจารย์ท่านจะเจออาจารย์แบบใดนั้นขึ้นอยู่กับ บุพกรรมบุญบารมีวาสนาของเราด้วยนะครับ อย่างท่านที่มีความรักความศรัทธาในหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผมพูดได้เต็มปากว่าท่านเป็นผู้มีบารมีที่ใกล้เต็มจริงๆคำว่าใกล้เต็มนั้นก็คือท่านทำความไปในคำสอนแนะนำของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนิดเดียว ท่านจะยกระดับจิตเข้าสู่การเป็นพระโสดาบันสัตตคตุงได้อย่างโดยง่ายดายใครจะบอกใช่หรือไม่อันนั้นเราไม่ต้องไปเถียงกับใครเขาเราทำความเข้าใจ แล้วเราปฏิบัติยกระดับจิตได้เมื่อใดที่เราตายไปแล้วเราจะรู้เองว่าสิ่งที่หลวงพ่อแนะนำไว้นั้นคืออะไรครับนี่ผมนำมาพูดคร่าวๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ผมนำคลิปไลฟ์สไตล์ ของผมในวันนี้ที่สนามพระเครื่องอตก.ซึ่งบริหารงานโดยบอลบารมีพ่อแก่ นะ นำทีมในการบริหารงานผมก็เป็นหนึ่งในทีมงานนั้นก็ได้นำการทำงานของบอลบารมีพ่อแก่ประธานสนามพระเครื่องการทำงานของผมเองในประจำวันเนี่ย ทุกๆวันผมออกไปพูดธรรมะเนี่ย เดี๋ยวท่านอาจจะสงสัยว่าประจำวันผมทำอะไรก็คลิปวันนี้ก็คงจะคลายความอยากรู้ความสงสัยของท่านได้บ้างว่าผมเกี่ยวข้องกับสนามพระเครื่องนะครับอยู่อำเภอเมืองนนทบุรีคือสนามพระเครื่องอตก.แห่งใหม่แห่งนี้ซึ่งมีประวัติมาอย่างยาวนาน ร่วม20ปีหรือนับ20ปีได้ครับ พวกเราทุกคนก็ มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ ให้พี่น้องชาวไทยของเราที่มีใจรักในวัตถุมงคลเนี่ยได้มีที่พบปะสังสรรค์ได้มีที่แลกเปลี่ยนเช่าหาวัตถุมงคลนำไปกราบไหว้บูชากันนะครับในเขาเรียกว่าคอนักนิยมพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับเราก็ มาพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ซึ่งเป็นวันนัด เป็นราคาแผงพระที่ราคาถูกที่สุดในโลก นะครับแล้วยังมอบรางวัลจับรางวัลท่านที่มาวางด้วย รางวัลเราแจกทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ 1,000 บ้าง 2,000 บ้างแล้วแต่500บ้าง300บ้างก็จะยืนพื้นอยู่ตลอดเวลาได้มีที่ทำมาหากินกันอย่างสุจริตนะครับดีกว่าท่านไป ลักเล็กขโมยน้อยไปปล้นไปจี้ไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับสังคม วันนี้ผมก็ได้บันทึกคลิปการปฏิบัติงานของประธานสนามพระเครื่องเรานะครับ และการปฏิบัติงานของผมเองนะก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆน้อยๆนะให้ได้เห็นว่า เรามีความอบอุ่นอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นะครับเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเราครับก็มีความดีใจที่ทำให้พี่น้องของเราได้ มีที่อยู่ที่ทำกินกันและจะคงความเป็นอมตะและเป็นปัจจุบันตลอดไป ขอบพระคุณพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดติดตามท่านก็แชร์ไปสู่ภายนอกซึ่งเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นงานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ คำสอนคำปฏิบัติ ต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านเน้นไว้เราก็จงปฏิบัติอย่าได้ละเลยเพิกเฉยอย่าปล่อยให้ความรู้สึกทางจิตใจของเรา ว่า ไม่อยากทำมันเป็นเรื่องปกติซะแล้วการไม่ปฏิบัติความดีนะครับอย่ามองข้ามสิ่งนี้เพราะเวลาเราจะตายเนี่ยเราจะไปเอาพลังจิตพลังใจจากไหนมารวมกำลังมันจะกลายไปเป็นสัมภเวสีเมื่อวิญญาณออกจากร่างเพราะเราไม่เคยฝึกควบคุมจิตใจก็คือศีลสมาธิ ภาวนา3อย่างเนี่ยถ้าเราไม่เคยฝึกเลยอย่าหวังว่าจะมีพลังจิตพลังใจส่งให้ดวงจิตวิญญาณเราไปสู่ภพภูมิที่ดี มีแต่ความทุกข์ความเศร้าเวลาไปเป็นสัมภเวสีเนี่ยบุญกุศลก็ยังรับไม่ได้แต่ถ้าเราเคยฝึกปฏิบัติหรือภาวนาพุทโธเพียง แค่2ตัวเนี่ยทำบ่อยๆวันละหนสองหนเนี่ยตายไปก็ไปเป็นเทวดานางฟ้าแต่ก็บุญอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติทางอื่นเลยความดีทางอื่นเราก็ควรที่จะต้องร่วมปฏิบัติไป ทุกท่านที่เข้ามารับชมนี้ล้วนมีสภาวะจิตที่ยกระดับจนมาถึงขั้น พระอริยเจ้าในเบื้องต้นแล้วก็มีมากมายเกินครึ่งผมขออนุโมทนาครับแล้วเราจะปฏิบัติความดีไปพร้อมๆกันตราบใดที่ช่องนี้ยังคงอยู่ผมก็จะปฏิบัติต่อไปนะครับในโอกาสหน้าผมอาจจะมีการทำรายการอื่นๆบ้างอย่างเช่นการพิสูจน์ในสิ่งลี้ลับแล้วก็เป็นการออกไปช่วยเหลือดวงวิญญาณที่เขาตกทุกข์ได้ยากอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มากแต่ก็นำผลจากการปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไปอุทิศให้เขาแต่จะทำเมื่อไรผมยังไม่บอกนะครับก็เหมือนกับเพจที่เขาทำล่าท้าผีอะไรพวกนี้นะครับแต่ผมไปเนี่ยต้อง แหกข้อแหวกแนวฉีกตำราที่เขาทำกันมาทั้งหมดอย่างแน่นอนครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้เผื่อมีอะไรก็จะได้มารับชมรับฟังกันขออนุโมทนาทุกท่านสวัสดีทุกท่านครับ
หนึ่งห้ามหักอันที่สองห้าม แตก ห้ามแตก รับรองได้เลยไม่หักเลย
ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สนามพระเครื่องเมืองนนทบุรีแห่งนี้ เราจะพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับซึ่งเป็นวันนัดของพวกเรานะสนามพระเครื่องอตก.บริหารงานโดยบอลบารมีพ่อแก่และทีมงาน ราคาแจกร้านเรา ถูกที่สุดในสนามนี้ร้านละ30 บาท เราละ30 บาทแล้วเรามีการจับแจกรางวัลด้วยนะครับมีการจับแจกรางวัลด้วย วันนี้เรามีรางวัลใหญ่ด้วยกันถึง7 รางวัลครับรางวัลใหญ่ถึง7 รางวัล รางวัลที่1วันนี้ 1,000 บาท รางวัลที่2 500 บาทท่านที่ได้รับตั๋วแล้วกรุณาฉีกตั๋วของท่านและท่านฉีกตั๋วที่ปั๊มตัวสีแดงไปม้วนหยอดโหลกล่องรับรางวัลนะครับ หยอดโหลกล่องรับรางวัลที่ร้านบอลบารมีพ่อแก่เราจะได้ร่วมลุ้นรางวัลกัน สนามพระเครื่องอตกขอต้อนรับทุกท่านและขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับทางสนาม ด้วยดีมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสูบบุหรี่ด้านนอกสนาม หรือการจอดรถโดยรถจักรยานยนต์นำเข้าจอดและไม่กีดขวางช่องทางทางเข้าทางนอกนะครับ ขอบคุณนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีกตั๋วของท่าน ท่านที่ยังไม่ได้ฉีกตั๋วของท่านให้ท่านฉีกตั๋วที่ก๊อปตัวหนังสือสีแดงไปม้วนหยอดลงกล่องจับรางวัลที่ร้านบอลบารมีพ่อแก่ เราจะได้ลุ้นรางวัลกันในวันนี้ พี่น้องเราก็เดินทางมามากมายหลากหลายจังหวัดด้วยกันนะครับก็มาจากหลายภูมิภาคด้วยกัน เราจะมาพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ท่านใดที่มีสิ่งของไว้เมื่อวันจันทร์ที่แล้วมีสิ่งของนั้นมีที่ชาร์จโทรศัพท์มีหลายรายการด้วยกันขอให้ท่านมาแจ้งเรานะครับมาแจ้งรายการของท่านที่ลืมเอาไว้เพราะว่าทางเราได้เก็บไว้ให้อย่างดีแล้วนะครับขอให้ ท่านมาติดต่อรับได้นะครับมาติดต่อรับได้เลย ที่เดินทางมาถึงสนามพระเครื่องอตกแล้วได้มาโทรศัพท์นะครับยกมือบอกได้เลย วันจันทร์ที่แล้วมีพี่น้องของเรานะครับลืมแอลกอฮอล์ไว้ตอนนี้ก็ได้รับคืนไปแล้ว ถ้าลืมว่าถ้าหากเราพบเราก็จะนำมาส่งคืนให้ท่านขอท่านแจ้งให้ถูก วันจันทร์ที่แล้วนะครับวันจันทร์ที่แล้วมีที่ชาร์จโทรศัพท์ลืมไปหลายรายการด้วยกันขอให้ท่าน มาแจ้งด้วยว่ามีรายการใดบ้าง เราจะนำส่งคืนให้ท่านนะครับ สนามพระเครื่องอตกบริหารงานโดยบอลบารมีพ่อแก่และทีมงาน ยินดีต้อนรับทุกท่านและขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการกันมาพบกันที่นี่ทุกวันจันทร์และวันอังคาร ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับทางสนามโดยการงดสูบบุหรี่กิจกรรมการปล่อยควันทุกชนิดในสนามขอขอบพระคุณทุกท่านครับ1 2 3ครับขณะนี้ทางประธานสนามพระเครื่องอตกบอลบารมีพ่อแก่นะครับ กำลังจะมอบรางวัลกันแล้ว ทุกท่านนะครับทุกท่านพร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังครับตอนนี้ ประธานสนามพระเครื่องเราจะเปิด เราจะจับรางวัล300 บาทก่อนนะครับ300 บาทก่อนโดยท่านประธานสนามพระเครื่องอตกของเราบอลบารมีพ่อแก่300 บาทครั้งที่หนึ่งเริ่มแล้วจะเป็นใครคือผู้โชคดีกันท่านแรกนะครับเป็นปฐมฤกษ์ประจำวันจันทร์ ออกมาแล้วครับเป็นตั๋วสีเขียว หมายเลขที่ออก6 4 6 4คุณนัทครับคุณนัท อยู่ไหมครับคุณนัทหมายเลขที่ออก หมายเลข 1 2 3หมายเลขที่ออก64มาแล้วเจ้าเก่าของเรานะครับ ขอ
ช่วยจับไป
เชิญจับรางวัลให้ผู้โชคดีรายต่อไปนะครับ300 บาท เป็นตั๋วสีเหลืองนะครับเป็นตั๋วสีเหลือง เลขที่ออก320 320 300 บาท นะครับเลขที่ออก320ท่านใดครับถือตั๋วเลขนี้อยู่นะครับ ให้รีบมาโดยด่วนเลยนะครับ รางวัล300 บาท หมายเลข320อาจารย์ออดโอ้โห อาจารย์ออดขอแสดงความดีใจกับสองท่านแรกนะครับ300 บาทขอเชิญจับให้ผู้โชคดีต่อไปด้วยครับ300 บาทครั้งต่อไปหมายเลข356 356ท่านใดครับถือตั๋วหมายเลข356ขอเชิญมารับรางวัล300 บาทที่ท่านประธานสนามพระเครื่องด้วย มาแล้วครับมาด้วยความรีบร้อน ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบหมายเลข356หรือเปล่าครับ ท่านประธานตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งถูกต้องครับ300 บาทขอเชิญจับรางวัลให้พี่น้องเรารายต่อไปด้วยเป็นรางวัล300 บาทนะครับ รางวัล300 บาทเป็นตั๋วสีเขียวผมเหลือบไปดูแล้วเป็นตั๋วสีเขียวหมายเลข เลขที่ออก91 91หมายเลข91ครับ ท่านใดถือตั๋วหมายเลข91ขอเชิญครับ ขอเชิญเลยครับไม่ต้องรีบให้ไวๆกันหน่อยนะครับคุณเล็ก วัดเฉลิม
เห็นว่าไม่ ที่ทำไปเมื่อเช้าอ่ะ จริงพี่
แต่ก็ได้คือ300
ของเล็กเหรอ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเล็กวัดเฉลิมครับถูกต้องไหมครับท่านประธานตรวจเช็คด้วยหมายเลข91ถูกต้องครับขอเชิญคุณเล็กจับรางวัลให้รายต่อไปนะครับเป็นรางวัล300 บาทครั้ง สุดท้าย300 บาทครั้งสุดท้ายนะครับตั๋วสีเขียว เลขที่ออก ตั๋วสีเขียว300 บาทครั้งสุดท้าย เลขที่ออก52 52โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยครับ รับไปแล้วนะครับ300 บาทครบแล้ว5รางวัลต่อไปท่านประธาน สนามพระเครื่องอตกจะมอบรางวัล500 บาท นะครับ1รางวัลท่านประธานจะจับเองนะครับ รางวัล500 บาทท่านประธานสนามพระเครื่องอตกบอลบารมีพระแก่มอบให้กับใคร ใครจะเป็นผู้โชคดีรับรางวัล 500 บาทเป็นตั๋วสีเขียวนะครับเป็นตั๋วสีเขียว
ตั๋วสีเขียว เฮ้ยมันแสนก่อน
หมายเลขนี้นะ11
เลขที่ออก1 1 1 1เบิ้ลเอี่ยวครับ เลขที่ออกเบิ้ลเอี่ยวนะครับ1 1 500 บาทเป็นเลขที่สวยงามมาก จะเป็นใครครับ เป็นป้าหมอนนะครับมารับรางวัล500 บาท1รางวัลจากท่านประธานด้วย หมายเลขเบิ้ลเอี่ยว11นะครับรับรางวัลกันไปแล้วต่อไปเป็นรางวัลใหญ่รางวัลที่1 1,000 บาทมูลค่า 1,000 บาทท่านประธานสนามพระเครื่องบอลบารมีพ่อแก่จะเป็นผู้จับรางวัลให้ณเวลานี้ ท่านประธาน
ไม่หลุดมือด้วยนะ
ดวงอย่างนี้ต้องดวง
มีหลุดมือด้วยนะ
รางวัลที่1 1,000 บาท
ตัวสีเหลือง
ตั๋วสี เหลืองตั๋วสีเหลืองครับ มีใครถือตั๋วสีเหลืองไว้ยกมือขึ้นมาเลยตั๋วสีเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ต่อทีละตัว
นะครับผมจะค่อยๆอ่านทีละตัวให้ได้ลุ้นหัวใจเต้นกันทีๆ
ตัวแรกหมายเลข3
ตัวแรกครับเลขตัวแรก3ครับ เลข3ตั๋วสีเหลืองตัวแรกเลข3
ตัวที่2 7
ตัวที่2เลข7ตัวที่2เลข7ครับ3 7แล้ว มีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่
เหลือตัวสุดท้ายยังไม่ทราบว่าเป็นเลขอะไร3 7ครับ
7
ลงท้ายนะครับ7 3 7 7 1,000 บาทครับ ขอเชิญท่านอาจารย์ ครับตั๋วอยู่ไหมถ้าตั๋วไม่อยู่นี่ก็ถือฟาวนะครับ หมายเลข377นะครับรับรางวัล 1,000 บาทรางวัลที่1จากท่านประธานสนามพระเครื่องอตก.ของเรา ผมและทีมงานทั้งคนขอ ขอบพระคุณแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลไปในวันนี้รางวัลที่1 1,000 บาทรางวัลที่2 500 บาทรางวัลย่อย5รางวัลรางวัลละ300 บาทโดยท่านประธานสนามพระเครื่องอตก.บอลบารมีพ่อแก่เราจะจับรางวัลแบบนี้ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสครับท่านยังคงสามารถวางขายของได้ต่อจนถึงเย็นนะครับท่านยังคงวางได้ต่อจนถึงเย็น
เสื้อชมพู
ส่วนท่านที่จะเดินทางกลับ
เสื้อชมพู
อย่าลืมตรวจเช็คทรัพย์สินสิ่งของมีค่าของท่านให้เรียบร้อยก่อน ในวันจันทร์ที่แล้วมีพี่น้องของเราลืมที่ชาร์จโทรศัพท์และรายการทรัพย์สินอื่นๆอีกหลายรายการด้วยกันนะท่านลืมไว้ที่โซนใหม่ ให้ท่านมาแจ้งรับ ทรัพย์สินของท่านได้เวลานี้นะครับท่านใดแจ้งรายการถูกก็ จะให้ท่านรับกลับคืนไปสนามพระเครื่องอตก.บริหารงานโดยบอลบารมีพ่อแก่และทีมงาน ขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับ
ใจเต้นตึกตักตึกตักไม่ชอบ